สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 2.2 นะครับเรื่องแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดและอนุภาคในอะตอมนะครับ มาดูข้อ 1 กันนะครับ รัทเทอร์ฟอร์ดได้ทำการทดลองยิง จุดๆไปยังจุดๆที่มีฉากเรืองแสงล้อมรอบ ทุกคนจำได้ไหมเขาใช้การทดลองโดยการยิงอนุภาคอะไรครับอัลฟาครับถูกต้องนะครับ และ ยิงไปที่แผ่นทองคำบางๆถูกไหมแผ่นทองคำจะต้องบางมากนะครับ จากผลการทดลองนี้ คราวนี้มาดูข้อ 2 นะครับ จากการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดได้ค้นพบเกี่ยวกับการตกกระทบของรังสีอัลฟาที่ฉากเรืองแสงดังภาพไปดู 2.1 กันครับ ผลการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับที่เกี่ยวกับทิศทางของรังสีที่เกิดขึ้นบนฉากเรืองแสงเป็นอย่างไร ทุกคนมาดูนะครับ การทดลองนะครับที่ปรากฏบนฉากเรืองแสงเนี่ยก็จะมีตำแหน่งหมายเลข1ครับหมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4เห็นไหมครับ ตรงหมายเลข1เนี่ยกับหมายเลข3เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกัน ก็คืออนุภาคอัลฟานะครับหรือรังสีอัลฟาเนี่ยมันจะเบนถูกไหมครับ กับตรงตำแหน่งหมายเลข2เนี่ยอัลฟาเนี่ยมันจะผ่านแผ่นทองคำในแนวเส้นตรงก็คือแนวเดิมกับที่มีการปล่อยอนุภาคอัลฟา ส่วนตำแหน่งหมายเลข4เนี่ยมันจะมีการสะท้อนกลับของอัลฟาเมื่อไปเจอกับแผ่นทองคำ และจากการทดลองตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะอธิบายผลได้ดังนี้ก็คือ 1 อัลฟาส่วนใหญ่ จะทะลุผ่านแผ่นทองคำเป็นเส้นตรงโดยเกิดการเรืองแสงบนฉากที่อยู่บริเวณด้านหลังแผ่นทองคำก็คือถ้าเราดูจากหมายเลขก็คือตรงหมายเลข2นี่ครับ และ ผลการทดลองถัดมาก็คือตรงตำแหน่งหมายเลข1กับหมายเลข3อัลฟาบางส่วนย้ำนะครับ เน้นเห็นคุณเน้นไว้ไหมครับ บางส่วนเบนไปจากแนวเส้นตรงเดิม โดยเกิดการเรืองแสงด้านข้างก็คือตำแหน่งหมายเลข1กับหมายเลข3และอีกส่วนหนึ่งก็คือตรงตำแหน่งหมายเลข4นะครับ ก็คืออัลฟาส่วนน้อย สะท้อนกลับมายังฉากเรืองแสงด้านหน้าแผ่นทองคำนั้นทุกคนสังเกตจุดที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีในข้อสอบนะครับ ต่อไปข้อ 2.2 นะครับ อธิบายผลการทดลองจากตำแหน่งที่รังสีอัลฟาตกกระทบที่ฉากเรืองแสง โดยเลือกตัวอักษร A ถึง E นะครับ ไปใส่ในตารางอันนี้มาดูว่า A ถึง E เนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้าง A เนี่ยอธิบายผลการทดลองว่าอะตอมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่าง B นะครับ นิวเคลียสมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดอะตอม C มวลส่วนใหญ่ของอะตอมคือมวลของนิวเคลียส และ D นะครับนิวเคลียสมีประจุบวกสำหรับ E นะครับอิเล็กตรอนนะครับมีขนาดเล็กมาก อยู่รอบๆนิวเคลียสเป็นระดับพลังงานที่แตกต่างกัน คราวนี้จากผลการทดลองเนี่ยทุกคนครับตำแหน่งหมายเลข1ตำแหน่งหมายเลข1ก็คือตรงนี้ อัลฟานะครับมันเบนงั้นการที่อัลฟาเบนนะครับ การอธิบายผลการทดลองที่ถูกต้อง ในตำแหน่งที่1นะครับก็จะเป็นข้อ B นะครับก็คือนิวเคลียสมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดอะตอมและอีกข้อหนึ่งก็คือข้อ D นิวเคลียสมีประจุบวกเพราะอัลฟาเองก็มีประจุบวกเมื่อมันเข้าใกล้กับประจุบวกมันก็จะเกิดการเบนถูกไหมครับเพราะประจุชนิดเดียวกันก็จะต้องเกิดการผลักกันแต่คราวนี้ถามว่าทำไมมันมีการเห็นตรงตำแหน่งนี้เนี่ย ไม่ได้มากเพราะว่าขนาดของนิวเคลียสเนี่ยมันเล็กงั้นโอกาสที่มันจะเข้าใกล้แล้วเกิดการผลักกันหรือไปเฉียดกับนิวเคลียสเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นน้อยนั้นตำแหน่งที่1นะครับข้อความที่ใช้ในการอธิบายผลการทดลองที่สอดคล้องก็จะเป็นข้อ B กับข้อ D นะครับสำหรับตำแหน่งที่2อัลฟาทะลุผ่านแผ่นทองคำในแนวเส้นตรงนะครับก็คือตำแหน่งแนวเดียวกับที่เรายิงอัลฟานะครับออกไป นั้นจากตำแหน่งนี้ครับแสดงว่าอัลฟาเนี่ยมันไม่เจออะไรเลย การที่จะอธิบายผลการทดลองว่าอัลฟาไม่เจออะไรเลยหรืออาจจะเจออิเล็กตรอนที่มีมวลน้อยมากๆแต่อัลฟาที่เราปล่อยไปเนี่ยพลังงานมันเยอะก็จะผ่าน อิเล็กตรอนไปโดยที่ไม่มีผลต่อทิศทางของอัลฟาที่มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมถูกไหมครับดังนั้นตำแหน่งหมายเลข2นะครับมันก็จะสอดคล้องกับการอธิบายในข้อ A ก็คืออะตอมส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ข้อ B นะครับก็คือนิวเคลียสมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดอะตอมมันก็เลยทำให้อัลฟาเนี่ย ยากมากที่จะมีโอกาสเข้าใกล้ นะครับเพราะขนาดของนิวเคลียสมันเล็ก สำหรับตำแหน่งที่3ที่ครูเกริ่นไปก่อนหน้านี้มันจะเป็นตำแหน่งเดียวกับตำแหน่งหมายเลข1นะครับก็คือผลการทดลองเนี่ยมันจะเป็นแบบเดียวกันดังนั้นก็คือเราจะต้องตอบข้อความ B และข้อความ D เหมือนกัน ส่วน ตำแหน่งหมายเลข4คือการสะท้อนกลับของอัลฟาการที่อัลฟาจะสะท้อนกลับแสดงว่าอัลฟาจะต้องไปเจออนุภาคที่มีมวลมากหรือไม่ก็ต้องเป็นมวลที่ใกล้เคียงกับมันนะครับมันถึงจะเกิดการสะท้อนกลับ นั้นแสดงว่าตำแหน่งหมายเลข4เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ข้อความในการอธิบายผลการทดลองก็คือมวลส่วนใหญ่ของอะตอมคือมวลใน คือมวลของนิวเคลียส ก็จะตรงกับข้อความ 4 นะครับและ นิวเคลียสมีขนาดเล็กมากถ้าเทียบกับขนาดอะตอมมันเลยมีโอกาสที่จะเจอการสะท้อนกลับได้น้อยครั้งมากๆนะครับถ้าเทียบกับการที่ไปเฉียดแล้วเกิดการเบนก็คือถ้าเทียบกับตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่3เนี่ยหมายเลข4จะเจอได้น้อยครั้งมากกว่า สำหรับข้อ2นะครับก็จะเป็นการทดลองของรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น 2.1 หรือ 2.2 คราวนี้มานะครับมาดูข้อ3นะครับ เติมตัวเลขนะครับหรือสัญลักษณ์นิวเคลียร์ในช่องว่างให้สมบูรณ์นะครับมาดูตัวแรกก็คือ O2 ลบเนี่ยเลขอะตอมทุกคนดูจากข้างล่างก็คือเลข8ถูกไหมครับส่วนเลขมวลก็ดูจากด้านบนก็คือ16นะครับเมื่อเราทราบเลขอะตอมเราจะทราบจำนวนโปรตอนก็จะเท่ากับ8การหาจำนวนนิวตรอนก็เอาเลขมวลลบเลขอะตอม16ลบ8ก็เท่ากับ8สำหรับอิเล็กตรอนเนี่ยโดยทั่วไปเราจะดูจากจำนวนโปรตอน นะครับแต่คราวนี้มันไม่ใช่เป็นอนุภาคที่เป็นกลางทางไฟฟ้ามันมีประจุเป็น2ลบแสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอนนะครับจะต้องมากกว่าโปรตอนอยู่2อนุภาคเมื่อเราทราบโปรตอนเท่ากับ8อิเล็กตรอนก็เลยต้องเท่ากับ10 O2 ลบก็จะมีชื่อว่าออกไซด์ไอออน ต่อไป Ca2 บวกนะครับเลขอะตอมเป็น20นะครับเลขมวลเป็น40จำนวนโปรตอนก็ดูจากเลขอะตอมก็จะเท่ากับ20หานิวตรอนจากเลขมวลลบเลขอะตอมก็จะได้20สำหรับอิเล็กตรอนนะครับก็ดูจากจำนวนโปรตอนแต่ตอนนี้อันนี้วัตถุ2บวกแสดงว่าโปรตอนมากกว่า2อนุภาคในเมื่อโปรตอน20อิเล็กตรอนก็ต้องเป็น18ต่อไป Ag บวกนะครับอ๋อก่อนดู Ag บวกชื่อ Ca2 บวกก็เรียกว่าแคลเซียมไอออน สำหรับ Ag บวกนะครับก็จะมีเลขอะตอมข้างล่างเนี่ยเท่ากับ47เลขมวลด้านบนเนี่ยเท่ากับ108โปรตอนก็เท่ากับเลขอะตอมก็คือ47นิวตรอนก็คือ108ลบ47นะครับจะได้เท่ากับ61สำหรับอิเล็กตรอนของ Ag บวกเนี่ยมันจะต้องมี น้อยกว่าโปรตอนอยู่1อนุภาคถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นไอออนที่มีประจุเป็นบวก1โปรตอนเป็น47อิเล็กตรอนก็เลยต้องเป็น46นะครับสำหรับ Ag บวกเนี่ยจะมีชื่อว่า ซิลเวอร์ไอออน ต่อไป N3 ลบนะครับเลขอะตอมด้านล่างเท่ากับ7เลขมวลด้านบนเท่ากับ14โปรตอนก็จะเท่ากับเลขอะตอมก็คือ7เอา14ลบ7จะได้จำนวนนิวตรอนเท่ากับ7สำหรับอิเล็กตรอน จาก N3 ลบเนี่ยมันจะมีอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่3อนุภาคเราทราบโปรตอนเท่ากับ7อิเล็กตรอนก็เลยต้องเป็น10 N3 ลบมีชื่อว่าไนไตรไอออนครับ ต่อไปมาดูที่ข้อ4กันครับทุกคนกำหนดสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของอะตอมของธาตุสมมุติดังนี้ ก็จะมี A เลขมวลเป็น14เลขอะตอมเป็น7แล้วก็ B เลขมวลเป็น15เลขอะตอมเป็น8สำหรับ C เลขมวลเป็น18เลขอะตอมเป็น8อันนี้มาดูคำถามแรกอะตอมที่เป็นไอโซโทปกันไอโซโทปจะเกิดขึ้นกับอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันที่มีโปรตอนเท่ากันถูกไหมครับแต่ตอนนี้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ตัวสัญลักษณ์ธาตุตัวนี้เขากำหนดเป็นธาตุสมมุติมาให้ไหมครับดังนั้น ตัวที่เป็นไอโซโทปกันก็คือโปรตอนเท่ากันแต่นิวตรอนต่างกันก็จะมี B กับ C ถูกไหมครับที่มีโปรตอนเท่ากันก็คือมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ8ตามเลขอะตอมที่ปรากฏ แต่นิวตรอนมันต่างกันเพราะสังเกตได้จากเลขมวลมันต่างในเมื่อจำนวน โปรตอนเท่ากันแต่เลขมวลมันต่างแสดงว่าจำนวนนิวตรอนก็ต้องต่างกันด้วยนั่นก็จะมี B และ C นะครับที่จะเป็นไอโซโทปกัน ส่วนไอโซโทนเนี่ยเราจะต้องหานิวตรอน ถ้านิวตรอนของ A ก็คือเอา14ลบ7ได้7นิวตรอนของ B นะครับเอา15ลบ8ก็ได้7นิวตรอนของ C เอา18ลบ8ได้10แสดงว่าอะตอมที่มันมีนิวตรอนเท่ากันก็จะเป็น A และ B นะครับ ที่ มันมีเลขอะตอมต่างกันก็คือมีจำนวนโปรตอนต่างกันแต่มี จำนวนนิวตรอนเท่ากัน สำหรับไอโซบาร์เราดูที่เลขมวล A มี 14 B เป็น 15 และ C เป็น 18 ซึ่งไม่มี สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของอะตอมใดเลยที่มีเลขมวลเท่ากัน ถูกไหมครับดังนั้นไม่มีธาตุใดในนี้ที่เป็นไอโซบาร์กัน ต่อไปข้อ 5 นะครับทุกคน ใช้ข้อมูลต่อไปนี้ ประกอบการตอบคำถาม ข้อกนะครับถ้าทำให้ ซัลเฟอร์ที่มีเลขมวล 32 เปลี่ยนเป็น โพแทสเซียมที่มีเลขมวล 39 นะครับที่เป็นประจุบวก จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอนุภาคอย่างไร อันนี้ ทุกคนสังเกตนะครับซัลเฟอร์เปลี่ยนเป็นโพแทสเซียมแสดงว่าธาตุเปลี่ยนการที่ธาตุจะเปลี่ยนจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนโปรตอนถูกไหมครับถ้าเราพิจารณาที่จำนวนโปรตอนของซัลเฟอร์มันเท่ากับ 16 การจะเป็นโพแทสเซียมที่มีโปรตอนเท่ากับ 19 แสดงว่าโปรตอนนิวเคลียสจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ครับ 3 อนุภาคงั้นถ้าเราเพิ่มโปรตอนไป 3 อนุภาคนะครับเราจะได้ เป็นอะตอมของโพแทสเซียมแต่มันจะมีประจุเป็น3บวกถูกไหมครับเพราะว่าอยู่ดีๆเติมโปรตอนเข้าไปแสดงว่ามันจะทำให้โปรตอนในอะตอมมากกว่าอิเล็กตรอน3อนุภาค แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าการเติมโปรตอนเข้าไปมันไม่ใช่แค่จะเพิ่มเฉพาะเลขอะตอมเลขมวลมันก็ต้องเพิ่มนั้นเดิมเลขมวลเป็น32เลขมวลใหม่ที่ได้จะเป็น35อ่ะเราได้โพแทสเซียมแล้ว แต่ตอนเนี้ย เลขมวลยังไม่เท่านะครับและ ประจุก็ยังไม่เท่าคราวนี้เราจะทำให้เลขมวลมันเท่าก่อนโดยการเติมนิวตรอนหรือเราจะทำให้ประจุมันเท่าโดยการเติมอิเล็กตรอนไปหักล้างกับประจุบวกก็ได้ครูจะเลือกเติมอิเล็กตรอนก่อน จาก3บวกทำให้เป็นบวกเดียวครูจะต้องเติมอิเล็กตรอนไป2อนุภาคถูกไหมครับมันก็จะกลายเป็นโพแทสเซียมบวก คราวนี้การจะเพิ่มเลขมวลเพื่อที่จะไม่ทำให้ธาตุเปลี่ยนนะครับแล้วก็เลขอะตอมก็เหมือนเดิมด้วยก็ต้องเพิ่มจำนวนนิวตรอน นั้นจาก35จะทำให้เป็น39ตามโจทย์ก็ต้องเติมนิวตรอนไปอีก4อนุภาคเราก็จะได้อนุภาคตามที่เราต้องการเห็นไหมครับไม่ยากเลย ต่อไปนะครับขอไข่ A2 ลบมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกับซัลเฟอร์ลบก็คือ S ลบเนี่ย และมีจำนวนนิวตรอนเท่ากับ17ธาตุ A เป็นไอโซโทปกับธาตุใดหรือไม่อย่างไรมีเลขอะตอมและเลขมวลเท่าใด อันดับแรกก่อน เราสามารถที่จะหาเลขอะตอมและเลขมวลของ A ได้ครับแล้วเราก็จะไปดูว่ามันจะเป็นไอโซโทปกับธาตุใดที่กำหนดมาให้โดยใช้ตัวจำนวนโปรตอนนะครับหรือเลขอะตอมเป็นตัวบอก แต่ก่อนจะได้โปรตอนทุกคนสังเกตข้อมูลนะครับเขากำหนดการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ S ลบกับ A 2ลบมา คำว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเหมือนกันเนี่ย มันแปลความหมายได้ว่าจำนวนอิเล็กตรอนมันจะต้อง เท่ากันถูกไหมครับนั้น A 2ลบกับ S ลบเนี่ยมันจะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันตอนนี้ทุกคนรู้จำนวนอิเล็กตรอนแล้ว โดยเราหาอิเล็กตรอนจากไหนจากซัลเฟอร์ครับเนื่องจากเขากำหนดสัญลักษณ์นิวเคลียร์มาให้ทุกคนเห็นไหม ซัลเฟอร์มีโปรตอน 16 อิเล็กตรอนก็ต้องเป็น 16นั้นถ้าซัลเฟอร์ที่จุเป็น-1 อิเล็กตรอนจะต้องเป็น 17นะครับเพราะอิเล็กตรอนจะต้องมากกว่าโปรตอน 1 อนุภาค เมื่อเราได้จำนวนอิเล็กตรอนของ S ลบเราก็จะได้อิเล็กตรอนของ A 2ลบก็คือเป็น 17 อิเล็กตรอนเหมือนกัน ตอนนี้เราได้จำนวนอิเล็กตรอน เราจะเอาจำนวนอิเล็กตรอนของ A 2ลบนี้ไปหาจำนวนโปรตอน A 2ลบ แสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอน มากกว่าโปรตอน 2 อนุภาค เมื่อมี 17 อิเล็กตรอน แสดงว่าโปรตอนของ A นะครับที่เป็น A นะ ก็จะต้องมีเท่ากับ 15นั้นเลขอะตอมของ A ก็จะเท่ากับ 15 โจทย์บอกนิวตรอนมาแล้วเท่ากับ 17 ถูกไหมครับ สามารถเอา 15 ก็คือจำนวนโปรตอนบวกกับ 17 คือจำนวนนิวตรอน แล้วสามารถหาเลขมวลออกมาได้เป็น 32 รู้เลขมวลเลขอะตอมนะครับ เราก็จะเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ และบอกไอโซโทปได้ ในเมื่อ A นะครับ มีเลขอะตอมเท่ากับ 15 ซึ่งถ้าเราไปดูจากสัญลักษณ์ที่เขากำหนดมาให้ มันจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับฟอสฟอรัส คราวนี้เลขมวลของ A เป็น 32 แต่ฟอสฟอรัสเป็น 31 แสดงว่า A ที่กำหนดมาให้นี้เป็นไอโซโทปกับฟอสฟอรัส ต่อไปข้อคอควายนะครับ ถ้า D 2บวกมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ Al 3บวก และมีจำนวนนิวตรอน 13 อนุภาค ธาตุ D เป็นไอโซโทปกับธาตุใดหรือไม่อย่างไร อันดับแรก A 2บวกกับ Al 3บวกจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน เราสามารถหาจำนวนอิเล็กตรอนได้โดยดูจาก A 3บวก Al 3บวก ซึ่ง Al นะครับ จะมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 13 ในเนี้ยเขาไม่ได้กำหนดมาให้นะครับ ทุกคนเราก็เลยยึดจากตารางธาตุก็คือยึดจากธาตุจริง นั้นถ้าเป็น3บวกนะครับแสดงว่า ตัว Al 3บวกเนี่ยก็จะมีอิเล็กตรอนทั้งหมด 10 อิเล็กตรอน D 2บวกก็เลยต้องมี 10 อิเล็กตรอนด้วย คราวนี้ การหาจำนวนโปรตอน เราก็จะเอาจำนวนอิเล็กตรอน จากไอออนนี้ไปหาจำนวนโปรตอนก่อนโดย ถ้าเป็น D 2บวกมี 10 อิเล็กตรอน การเกิด2บวกแสดงว่าโปรตอนมากกว่าอิเล็กตรอน 2 อนุภาค แสดงว่าจะมีจำนวนโปรตอนเท่าไหร่ครับ 2 โปรตอน ถูกไหมครับนั้นถ้ามันมี 12 โปรตอน เราก็ไปดูว่า ธาตุใดที่กำหนดมาให้เนี่ยมีจำนวนโปรตอนหรือเลขอะตอมเป็น 12 มีไหมครับ ไม่มี นั่นหมายความว่าธาตุ D ไม่เป็นไอโซโทปกับธาตุที่กำหนดให้ เพราะไม่มีธาตุใดเลยที่มี 12 โปรตอน ต่อไปมาดูข้อ 6 นะครับทุกคน อิเล็กตรอนทั้งหมดในไอออน Z3 ลบเนี่ยมีประจุเป็น 8.64 คูณ 10 กำลังลบ 18 คูลอมป์อะตอมของ X นะครับที่มีเลขมวลเป็น 125 เนี่ยเป็นไอโซบาร์กับอะตอมของ Z ที่มีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่าอะตอมของ Z อยู่ 3 อนุภาค คราวนี้มาดูกอไก่ ถ้าอะตอมของธาตุ Y มีการจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นเป็น 2 8 10 8 10 8 7 และเป็นไอโซโทนกับอะตอมของธาตุ Z สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของอะตอม Y คือการจะได้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ทุกคนจะต้องได้เลขมวลและเลขอะตอมมาถูกไหมครับ จากข้อมูลตรงนี้เราทราบการจัดเรียงอิเล็กตรอนในสถานะพื้นแสดงว่าเราจะทราบจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดในอะตอม Y ทุกคนก็เอา2บวก8บวก18บวก18บวก7เราจะได้จำนวนอิเล็กตรอนมา เราสามารถใช้จำนวนอิเล็กตรอนตรงนี้เปลี่ยนไปเป็นจำนวนโปรตอนถูกไหมครับเพราะมันต้องเท่ากัน เราก็จะได้เลขอะตอม แต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาหาจำนวน เลขมวลก่อนนะครับเลขมวลมาจากจำนวนนิวตรอนกับโปรตอนรวมกันแสดงว่าตอนนี้เราได้โปรตอนละเดี๋ยวเราหาจำนวนนิวตรอนมาดูซิข้อมูลที่จะทำให้เราหานิวตรอนของ y เนี่ยเราดูจากไหน y กับ z เป็นไอโซโทนกันทุกคนเห็นไหมครับ และเราน่าจะต้องหาจำนวนนิวตรอนของ y จากอะตอมของ z อ่ะข้อมูลของ z เนี่ยเรารู้ อะไรครับ เรารู้ประจุ ถ้าประจุ นี่คือประจุของอิเล็กตรอน นะครับเราสามารถใช้ประจุของอิเล็กตรอนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยไปหาจำนวนอิเล็กตรอนได้ พอเราได้จำนวนอิเล็กตรอนนะครับเราจะได้จำนวนโปรตอนนะครับที่อยู่ใน Z อันดับแรกเอา 8.64 คูณ 10 กำลังลบ 18 คูลอมป์เอาไปหาจำนวนอิเล็กตรอนก่อนเราก็จะได้เป็นจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 8.64 คูณ 10 กำลังลบ 18 คูลอมป์แล้วก็คูณด้วย factor 1 อิเล็กตรอนจะมีประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 16 คูลอมป์ดังนั้น factor ที่คูณเข้าไปนะครับก็จะเป็น 1 อิเล็กตรอนส่วน 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมป์คูลอมป์ตัดคูลอมป์เราจะได้จำนวนอิเล็กตรอนออกมาเท่ากับ 54 เราก็สามารถเปลี่ยนจำนวนอิเล็กตรอนเนี่ยไปเป็นจำนวนโปรตอนได้นั้นโปรตอนก็จะต้องเท่ากับ 51 เพราะตรงนี้ประจุเป็น 3 ลบทุกคนเห็นไหม3 ลบหมายความว่าอิเล็กตรอนต้องมากกว่าโปรตอน 3 อนุภาค อิเล็กตรอน 54 โปรตอนก็ต้องเป็น 51 แต่นี่คือโปรตอนของ Z เราจะใช้จำนวนโปรตอนที่เราทราบตรงนี้นะครับไปหานิวตรอนแต่ว่าเราจะต้องรู้เลขมวลของ Z ซึ่งโจทย์บอกมาว่า X กับ Z เป็นไอโซบาร์กัน โดย X มีเลขมวลเป็น 125 แสดงว่า Z ก็จะต้องมีเลขมวลเป็น 125เอา 125 ลบ 51 เราจะได้ 74 นิวตัน แสดงว่า Z มี 74 นิวตัน Y ก็ต้องมี 74 นิวตัน อันนี้เรามา เอาตัวเลขที่ได้นะครับมาแปลงเป็นเลขมวลและเลขอะตอม จากตรงนี้นะครับเราได้ จำนวนอิเล็กตรอนได้จำนวนโปรตอนเราได้เลขอะตอมถูกไหมครับดังนั้นเราได้นิวตรอนมาแล้วเป็น 74 เอา 74 บวก 53 เราก็จะได้เลขมวลดังนั้นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ที่ได้นะครับของ Y ก็จะมีเลขมวลเป็น 127 และเลขอะตอมเป็น 53 ต่อไปขอไข่นะครับจงเรียงลำดับธาตุ X Y Z ที่มีจำนวนอนุภาคบวกในนิวเคลียสจากน้อยไปมาก อนุภาคบวกในนิวเคลียสก็คือจำนวนโปรตอนถูกไหมครับงั้นเราจะมาหาจำนวนโปรตอนของ x y และ z ทุกคนจากข้อมูลตรงเนี้ยเรารู้ว่านะครับ ข้อมูลที่เขาบอกมาเนี่ย อะตอมของ x ที่เป็นไอโซบาร์กับ z แต่มีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่าอยู่ 3 อนุภาค ก็คือ x เนี่ยมีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่า z อยู่ 3 อนุภาค ตอนนี้นะ ถ้าเราดูจากข้อมูลตรงนี้ทุกคน เราจะเห็นว่า เราจะหานิวตรอนของ x มาได้ เพราะเรารู้นิวตรอนของ z แล้วเท่ากับ 74 เอา 74 ลบ 3 เราจะได้นิวตรอนของ x เราหานิวตรอนของ x มาทำอะไร เนื่องจากว่าเรารู้เลขมวลของ x ไงครับ เราจะเอาเลขมวลตรงนี้ลบนิวตรอนเราจะได้จำนวนโปรตอน เราก็จะได้ประจุบวกในนิวเคลียสของ x ก็จะเท่ากับ 54 ต่อไปของ y มาดูซิจำนวนโปรตอนนะครับจำนวนโปรตอนของ y นะครับนี่จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ในข้อกอเท่ากับ 53 ถูกไหมครับ และจำนวนโปรตอนของ Z นี่เราหามาแล้วทุกคนเท่ากับ 51นั้นเมื่อเราเปรียบเทียบโดยการเรียงระดับจากน้อยไปมาก น้อยสุดก็จะเป็น Z ครับที่มีโปรตอนเป็น 51 แล้วก็ Y ที่มีโปรตอนเป็น 53 แล้วก็ X ที่มีโปรตอนเป็น 54 ต่อไปข้อ 7 นะครับ ถ้าออกซิเจนที่มีสัญลักษณ์นิวเคลียร์เป็น 16 8 นะครับ แล้วแก๊สโอโซนก็คือ O ห้อย 3 1 โมเลกุลเนี่ยมันมีมวลอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่ากับ 4.37 คูณ 10กำลังลบ 26 กรัม จงหาว่าแก๊สออกซิเจน นี่ O ห้อย 2 นะครับ 1 โมเลกุลจะมีค่าประจุของอิเล็กตรอนทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะหาประจุนะครับ ประจุของอิเล็กตรอนใน 1 โมเลกุลของแก๊สออกซิเจน ดังนั้นแก๊สออกซิเจน 1 โมเลกุลเนี่ยมี 2 อะตอม แต่ 1 อะตอมมีกี่อิเล็กตรอนครับ มี 8 แสดงว่า 2 อะตอมใน 1 โมเลกุลก็จะต้องมีอิเล็กตรอนทั้งหมด 16 อิเล็กตรอน เราจะหาประจุ 16 อิเล็กตรอนนั่นเอง นั้นเราก็ตั้ง 16 อิเล็กตรอนนะครับ เราเปลี่ยนจำนวนอิเล็กตรอนตรงนี้ไปเป็นประจุ แต่ก่อนจะได้ประจุทุกคน เนื่องจากว่าเราจะต้องหามวล ก็คือเปลี่ยนประจุไปเป็นมวลก่อน โดยไปเทียบกับตรงนี้ทุกคน โอโซนเนี่ย 1 โมเลกุล มันมีมวลทั้งหมด 4.37 คูณ 10กำลังลบ26 กรัม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทราบค่าประจุต่อมวลก็คือเราจะทราบว่า 1 กรัมเนี่ยจะมีประจุเป็น 1.76 คูณ 10กำลัง8คูลอมถูกไหมครับ เราเลยต้องเปลี่ยน 16 อิเล็กตรอนตรงนี้ไปเป็นมวลก่อน โดยไปเทียบกับของโอโซน อันนี้อันดับแรกเราก็ต้องมาดูว่าในโอโซนประกอบด้วยออกซิเจน3อะตอมใน1โมเลกุลถูกไหมครับ1อะตอมมี8อิเล็กตรอนนะ3อะตอมก็ต้องมี24อิเล็กตรอน24อิเล็กตรอนมีมวลเท่าไหร่ครับ 4.37 คูณ 10กำลังลบ26 กรัมนั้นเราก็เปลี่ยนจำนวนอิเล็กตรอนตรงนี้ไปเป็นมวลนะครับ โดย 4.37 คูณ 10กำลังลบ26 กรัมตรงนี้ที่เราจะคูณเข้าไป นั้นจำนวนอิเล็กตรอนอยู่ด้านล่างนะครับมวลก็อยู่ด้านบนจำนวนอิเล็กตรอนก็คือ24นะครับมวลก็คือ 4.37 คูณ 10กำลังลบ26จำนวนอิเล็กตรอนตัดกันถูกไหมครับได้มวล สามารถเปลี่ยนมวลไปเป็นประจุของอิเล็กตรอนได้โดยดูจาก 1.76 คูณ 10กำลัง8คูลอมต่อ 1 กรัมนั้นเราก็จะคูณ factor นี้เข้าไปก็คือคูณด้วย 1 กรัมข้างล่างเพราะเราจะตัดกรัมถูกไหมครับแล้วด้านบนจะเป็น 1.76 คูณ 10กำลัง8คูลอมกรัมกับกรัมตัดกรัม เราก็จะได้ ประจุของอิเล็กตรอนออกมานะครับก็จะเท่ากับ 5.13 คูณ 10กำลังลบ18 คูลอม ต่อไปข้อ 8 นะครับทุกคนอิเล็กตรอนทั้งหมดใน Z บวกนะครับมีมวลเท่ากับ 9.11 คูณ 10กำลังลบ27 กรัม มีจำนวนนิวตรอนเป็น 13 อนุภาค จงเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z เหมือนเดิมครับเราจะได้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z ทุกคนก็ต้องได้เลขมวลได้เลขอะตอมจากข้อมูลตรงเนี้ยจาก มวลของอิเล็กตรอนทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอาไปหาจำนวนอิเล็กตรอนได้ โดยที่จำนวนอิเล็กตรอนนะครับเท่ากับ 9.11 คูณ 10กำลังลบ27 กรัมแล้วก็คูณด้วยเนี่ย factor 1 อิเล็กตรอนเท่ากับ 9.11 คูณ 10กำลังลบ28 กรัมแต่ factor ที่คูณเข้าไปเนี่ย อิเล็กตรอนจะต้องอยู่ด้านบนแล้วมวลในหน่วยกรัมจะต้องอยู่ด้านล่างนะครับกรัมตัดกรัมเราได้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 10แต่ตรงนี้มันเป็นจำนวนอิเล็กตรอนของ Z บวกนะครับเราก็จะใช้จำนวนอิเล็กตรอนนี้เอาไปหาจำนวนโปรตอนเราก็เลยต้องไปบวกด้วย1เราจะได้โปรตอนเท่ากับ11ตอนนี้ได้โปรตอนเราก็ได้เลข อะตอมมาถูกไหมครับคราวนี้เลขมวลก็เอาโปรตอนบวกกับนิวตรอนนิวตรอนเขาบอกมาแล้วเท่ากับ13ดังนั้น นิวตรอน13โปรตอน11เอามารวมกันได้24 24ก็จะมี ค่าเป็นเลขมวลจงเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z ทุกคนระวังนะ เขาให้เขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z ไม่ใช่ Z บวกนะ ดังนั้น Z นะครับก็จะมีเลขมวลเป็น24เลขอะตอมเป็น11ครับอ่ะต่อไปข้อสุดท้ายข้อ9นะครับ ในไอออน Z2 บวกนะครับมีมวลของอิเล็กตรอนทั้งหมด 1.822 คูณ 10 กำลังลบ26 กรัม และมีจำนวนนิวตรอนน้อยกว่าไอออนโครเมียม3บวก นะครับอยู่2อนุภาคจงตอบคำถามต่อไปนี้จงเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ Z จริงๆคล้ายกับโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยถูกไหมครับแต่เพียงแต่ว่าข้อมูลที่ให้มาเนี่ยเราอาจจะต้องไปเปลี่ยนสัญลักษณ์นิวเคลียร์ตรงเนี้ยไปเป็นจำนวนนิวตรอนก่อนแต่ข้อเมื่อกี้มันให้นิวตรอนมาเลยนะคราวนี้เราก็จะต้องหาเลขมวลเลขอะตอมเพื่อที่จะไปเขียนสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ อันดับแรกนะครับจากข้อมูลเนี่ยเราจะหาจำนวนอิเล็กตรอนจากมวลทั้งหมดตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะเอาจำนวนอิเล็กตรอนที่ได้ไปเปลี่ยนไปเป็นจำนวนโปรตอนนะครับและจำนวนอิเล็กตรอนจะเท่ากับ 1.822 คูณ 10 กำลังลบ26 กรัม แล้วก็ใช้ factor 1 อิเล็กตรอนที่มีมวลเท่ากับ 9.11 คูณ 10 กำลังลบ28 กรัมเนี่ยมาเปลี่ยนมวลตรงนี้ให้เป็นจำนวนอิเล็กตรอน เราก็จะได้จำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 20คราวนี้ ถ้ามันมี 20 อิเล็กตรอน จากประจุ Z2 บวกแสดงว่าโปรตอนก็ต้องเป็น 22 ให้โปรตอนของ Z เป็น 22 แสดงว่าเราได้เลขอะตอมเท่ากับ 22 อันนี้มาดูนิวตรอน สำหรับการหานิวตรอนจากโครเมียมนะครับเอาเลขมวลลบเลขอะตอม 52 ลบ 24ได้ 28 แต่ Z2 บวกมีนิวตรอนน้อยกว่า โครเมียม3บวกอยู่ 2 อนุภาคดังนั้น Z จะมีนิวตรอนเท่ากับ 26 เราได้นิวตรอนได้จำนวนโปรตอนเราก็จะมาหาเลขมวลแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ดังนั้นเอา 22 บวกกับ 26 เนี่ยจะได้เท่ากับ 48 ก็จะมีเลขมวลเป็น 48 นะครับส่วนเลขอะตอมนะครับก็ดูจากจำนวนโปรตอนที่เท่ากับ 22 นี้ ค่าประจุต่อมวลของ Z2 บวกมีค่ากี่คูลอมต่อกรัมทุกคนครับประจุตรงนี้เป็น2บวกนะครับ2บวกนะ นั้นค่าประจุจะเป็น2คูณกับ 1.60 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอม แต่มวลของ Z เนี่ยมันจะมาจาก อนุภาคนิวตรอนและโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสก็คือ 48 อนุภาคนี้เราก็คูณกับ มวลของโปรตอนและนิวตรอนที่มันมีมวลเท่ากันถูกไหมครับนั้นประจุต่อมวลเนี่ยจะเท่ากับ2คูณ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมหารด้วย 48 ตรงนี้ก็คือจำนวนนิวตรอนและโปรตอนรวมกันในนิวเคลียส คูณด้วย 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 24 กรัมมวลตรงเนี้ยมันเป็นมวลของนิวตรอนและโปรตอนที่เราถือว่าเท่ากันนะดังนั้นพอคิดเลขออกมาเนี่ยเราจะได้เท่ากับ 3.99 คูณ 10 กำลัง 3 คูลอมต่อกรัมนะครับ สำหรับแบบฝึกหัด 2.2 นะครับก็จะจบที่ข้อ 9 นักเรียนครับอย่าลืมเข้าไปดูนะครับข้อสอบ summative นะครับอยู่ในนี้หลายข้อนะครับตั้งใจฟังนะครับตั้งใจดูนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับทุกคน